สวัสดีครับ ผมนายรัฐศักดิ์สุภศาสตรานนท์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ support ของทาง TP-Link นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนของอุปกรณ์รุ่น TL-WR แปดสี่สาม ND นะครับสำหรับโหมดที่ผมจะแนะนำ การ setup ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโหมดการตั้งค่า WISP นะครับผมหรือว่าการเชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถดูเป็น User Guide ได้กับอุปกรณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ TL-WR เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สาม ND นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อแล้วก็การต่อสายอุปกรณ์นั้น เริ่มต้นต้องต่อแบบไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองตรวจสอบดูตามภาพที่แสดงบนหน้าจอนี้นะฮะ ว่าเราต่อสายถูกหรือเปล่า ก็คือให้เอาสายแลนเนี่ยต่อเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจะใช้โน้ตบุ๊กนะครับ เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ก็ได้นะครับ ในส่วนของ wireless เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะแล้วก็พิมพ์หมายเลข ไอ พี address เข้าไปตรงช่อง address bar นะครับ เบอร์ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เป็นค่าเดิมของอุปกรณ์นะครับ ถัดจากนั้นก็กด enter ครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราใส่ user password login นะครับ ตรงนี้นะครับ user จะเป็น admin password ก็ admin เช่นกันครับ admin ตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบครับ ถัดจากนั้นนะครับเมื่อเข้าสู่หน้าต่างการ setup แล้วนะครับ เมนูแรกที่เราจะเข้าไป setup ก็คือที่ Quick Setup นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็คลิก Next ครับ นะครับผมลำดับถัดไปนะครับ ก็คลิก Next อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ WAN Connection Type นะครับ ตรงนี้ก็ default จะเป็น Dynamic นะครับ ก็คลิก Next อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Hotspot นะครับ ให้เราคลิกที่ Survey ฮะ เสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมี list รายการในส่วนของสัญญาณ wireless ให้เราเลือกเชื่อมต่อนะครับ นะฮะของผมจะมี True Wi-Fi แสดงขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณ Hotspot ของ True Wi-Fi นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการเชื่อมต่อนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะคลิก Connect ด้านขวามือนะครับ Connect เสร็จหน้าต่างนี้ก็จะหายไปนะครับ เนื่องจากว่า True Wi-Fi เนี่ยเป็นสัญญาณที่ Open ไม่มี Security นะครับ ตรง Security เราก็ไม่ต้องตั้งนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอ พี Setting ก็คือสัญญาณ Wireless ที่เราจะใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญญาณ Wireless เนี่ยให้ใส่ชื่อ อที่เราตั้งเองขึ้นมานะครับ โดยท่านสามารถตั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้แนะนำเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ อักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลข ผมใส่เป็น My Wi-Fi นะครับสำหรับในส่วนของ Security นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้อีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ขั้นต่ำนี้ แปด ตัวอักษรนะครับ สูงสุดไม่เกิน หกสิบสาม ตัวอักษร ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะว่า Security ส่วนใหญ่ ค่าเดิมเนี่ยจะมีการเซตมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนจะดีกว่าครับ เพราะบางท่านอาจจะหาหา password login เข้าไม่ได้นะครับ ในส่วนของ wireless เสร็จแล้วก็คลิก next ได้เลยนะครับ ถัดจากนั้นก็คลิก finish ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าในส่วนของ WAN Connection นะครับ ตรง Status นะฮะ มีการได้รับเบอร์ ไอ พี จากตัวเซิร์ฟเวอร์ต้นทางแล้วนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Hotspot นะครับ เพราะว่าเบอร์ ไอ พี นี้เราไม่ได้ fix ไว้ เราตั้งเป็น Dynamic นะครับ มันจะรับ ไอ พี auto จากตัวเซิร์ฟเวอร์ต้นทางเองอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของการ setup การตั้งค่าในส่วนของ WISP Mode นี้ก็คร่าวๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูที่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ชื่อขึ้นมาไหมนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อดู อ่า Wi-Fi ใช้ได้นะครับ ลองเข้ารหัสดูนะฮะ นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ setup อุปกรณ์ในรุ่น ที แอล ดับเบิลยู อาร์ แปดสี่สาม เอ็น ดี นะครับ สามารถดูคลิปนี้เป็น User Guide ได้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ที แอล ดับเบิลยู อาร์ เจ็ดสี่สาม เอ็น ดี เช่นกันนะครับสำหรับการ setup อุปกรณ์หรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับ หากท่านไหนดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ายังสงสัยการ setup อุปกรณ์นะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ฮอตไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 นะครับผม หรือจะตั้งกระทู้ตั้งคำถามในโซเชียล network ก็ได้นะครับ ที่ Facebook TP-LINK Thailand นะครับ หรือจะสอบถามได้โดยตรงที่ผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมผมเป็นเจ้าหน้าที่ support ของทาง TP-Link สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ